สวัสดีครับมาพบกับเราอีกแล้วครับ กับช่องทองเงินช้างไทยครับ วันนี้จะพามาดูครับหนุ่มสาวคุยกันครับ วันนี้ใบเฟิร์นกับซิโก้จะได้ขึ้นมาอยู่กับเพื่อนๆด้วยครับ วันนี้ครับ นานๆซิโก้กับ ใบเฟิร์นจะขึ้นมาข้างบนครับเพราะว่าไม่มีควานครับตัวนี้ครับ น้องไม่มีควานครับ วันนี้ขึ้นมาตั้ง9เชือกเลยครับ นี่ครับ วันนี้ขึ้นมาตั้ง9เชือกเลยนี่ครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับทั้ง9เชือกครับ ครอบครัวของเราก็อยู่ทั้งหมด9เชือกครับ นี่ใบเฟิร์นครับ น้องใบเฟิร์นได้ขึ้นมาข้างบนกับเพื่อนๆด้วยครับวันนี้ปกติจะไม่ค่อยได้ขึ้นมาครับ เพราะว่าไม่มีควานครับกับซิโก้ครับนี่พ่อควานกำลังจะเอาหญ้ามาให้ครับ หญ้ามาให้ครับนี่ ปกติน้องจะไม่ค่อยได้ขึ้นมาครับเพราะว่าควานไม่มีครับ วันนี้ได้มาหาเพื่อนๆครับ วันนี้ก็อากาศร้อนมากครับอากาศร้อนก็เลยพาน้องขึ้นมาอยู่ร่มครับ ปกติน้องจะอยู่ในป่าครับผม ใบเฟิร์นกับซิโก้ครับ วันนี้ได้ขึ้นมาข้างบนด้วยครับพ่อควานกำลังจะเอาหญ้าให้ครับ นี่พ่อควานเอาหญ้าให้แล้วครับ เราก็ต้องไปหาเกี่ยวหญ้าครับอาหารเสริมครับ ให้น้องกินครับ ใบเฟิร์นวันนี้ได้มาอยู่กับเพื่อน ควานก็กำลังเอาหญ้าให้ครับ ฝั่งข้างบนก็ ปุกกี้ครับ นู่นครับอยู่ข้างบนครับ วันนี้เอาขึ้นมาหมดเลยครับทุกเชือกเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทุกๆเชือกครับเพราะว่าเราตกงานอยู่ด้วยกันครับทั้งหมดก็9เชือกครับผม นี่วันนี้มาครบเลยครับทั้ง9เชือกครับ นี่ก็ น้องอันดา วันนี้จะพามาดูทั้ง9เชือกเลยวันนี้ได้เห็นทั้ง9เชือกเลยครับ นี่ครับน้องอันดาครับ น้องตัวเล็กสุดครับ ปกติจะไม่ค่อยเห็นทั้ง9เชือกครับวันนี้ได้เห็นทั้ง9เชือกเลย นี่ครับ นี่ลักกี้ครับ น้องลักกี้ทองเงินครับ นี่น้องอันดาก็จะอยู่ข้างหลังลักกี้ทองเงิน อันแซนดี้ครับ นี่ก็ข้างล่างนี่ก็อยู่สี่เชือกครับ นี่ครับเราตกงานอยู่ด้วยกันครับทั้งหมด9เชือกครับ ข้างล่างนี่ก็จะ4เชือกครับน้องอันดาน้องลักกี้ทองเงิน แซนดี้ครับ อยู่ข้างบนนี้ก็จะเป็น ปุกกี้ครับ หรือน้องนาเดียครับยายทองจันทร์ วันนี้อยู่เห็นหมด ทุกเชือกเลยครับ นานๆครับจะได้เห็นหลายๆเชือกครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ใบเฟิร์นกับซิโก้ครับผม นานๆจะเอาขึ้นมาทีครับ นี่พ่อควานกำลังเอาหญ้าให้เลยครับ เพราะว่า ใบเฟิร์นไม่มีควานครับ นี่ก็ควานสำรองนะครับ ใบเฟิร์นจะออกนิสัยดุร้ายนิดหนึ่งครับ จับได้อยู่ ถ้าไม่เคยจับจับไม่ได้ครับถ้าจับได้แล้วก็ ไม่เป็นไรครับถ้าไม่เคยจับก็จะออกดุร้ายนิดหนึ่งครับ วันนี้ได้ดูทุกเชือกเลยครับ
การวันไหม ไม่แต่เสียงจักรยานเลยพี่น้องผมไม่ยังเลย
นี่ก็พายซิโก้ครับวันนี้ได้อยู่กับหนุ่มสาวเลยครับ เราตกงานอยู่ด้วยกันครับ9เชือกวันนี้ได้ดูได้เห็นทั้ง9เชือกเลยครับเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากครับ พ่อควานก็เลย เอาขึ้นมาอยู่ ร่มครับ นี่ครับเป็นสแลมครับ พ่อควานกำลังเอาหญ้าให้ครับ เราก็ช่วยกันดูแลครับช่วงนี้เพราะว่าตกงาน ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีก3เชือกครับ ครอบครัวของเราครับ นี่ก็จะ4เชือกครับข้างล่าง เป็นน้องอันดาลักกี้ทองเงินแซนดี้ครับ นี่ครับบรรยากาศที่อยู่ของน้องๆช้างครับทั้ง9เชือกครับ นี่ก็จะเป็นยายทองจันทร์นาเดียปุกกี้ครับอยู่ชั้นบนอีก3เชือก อยู่ฝั่งนู้นก็จะเป็น <coughs> ซิโก้ ใบเฟิร์นครับ เดี๋ยวจะให้ดู ซิโก้เอายาบนรถเลยครับดูครับ ก็ควานสั่ง เอาหญ้าอิงเลยครับ เอาหญ้าลงจากรถเองเลยครับ นี่ครับ นี่ซิโก้มีหนุ่มๆมีสาวอยู่ด้วยครับนี่เอาหญ้าลงจากรถเองเลยครับ เก่งมากครับ วันนี้ซิโก้มีสาวมาอยู่ด้วย มีสาวมาอยู่ด้วยครับวันนี้ ดีใจมากเลยซิโก้วันนี้มีสาวด้วย มีใบเฟิร์นครับส่วนมากจะไม่ค่อยได้ขึ้นมาครับจะอยู่ในป่าครับ วันนี้มาหาเพื่อนๆครับ วันนี้ได้มาหาเพื่อนๆครับมาหาหนุ่มด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับ เราอยู่ด้วยกันก็ทั้งหมด9เชือกครับผมตกงานอยู่ด้วยกันทั้งหมด9เชือกครับ วันนี้จะพามาดูครับใบเฟิร์นครับซิโก้ครับเพราะว่านานๆใบเฟิร์นกับซิโก้จะขึ้นมาทีครับนานๆเพราะว่าไม่มีควานนะครับว่าน้องๆทั้งสองเชือกก็ออกนิสัยจะดุร้ายนิดหนึ่งครับ ออกดุร้ายนิดหนึ่งจับ มีควานก็ คนเดียวครับ เพราะว่าไม่เคยจับอย่างนี้เข้าไปไม่ได้ครับเพราะว่าเขาจะทำร้ายเอาครับต้องจับคนที่เคยจับอย่างนี้ครับ วันนี้ซิโก้มีสาวมาอยู่ด้วยครับ อารมณ์ดีเลย
สมจิตสูบได้ฉากนี่ นี่ฉากนี่ ฉากสร้างกินคู่ ไหนพาเจอกูขนาดไหน
นะครับพอควานก็เอาหญ้าให้แล้วครับ
ไหนพาเรื่องบอกเรามวยไปไหมฟ้า ฟ้ามวย ฟังนะจ๊ะว่าเราฟังไหน
ควานเอาหญ้าให้ครับ นานๆจะเห็นคลิป หนุ่มๆมาขึ้นข้างบนกับสาวๆครับ นี่ครับใบเฟิร์นครับใบเฟิร์นกับ ซิโก้ครับ นานๆจะขึ้นมาทีครับวันนี้ได้เห็นแล้วครับ น้องๆช้างทั้ง9เชือกครับผมจะขึ้นมาข้างบนครับ พ่อควานก็เลยเอาหญ้ามาให้ครับ ช่วงนี้ฝนตกหญ้าก็ หา ง่ายนิดหนึ่งครับก็ไปตรงไหนก็พอได้ครับแต่เริ่มจะ ร้อนแล้วครับดูฟ้าครับเริ่มร้อนมาอีกแล้วครับ แดด เริ่มมาอีกแล้วครับไม่รู้นาน เท่าไหร่ฝนจะมาอีกครับ <coughs>
ไอ้ข้างในกี่ตัวมาก็ได้ ฮะ ไปห้าร้อยไอ้ไปกันรถไต่ไหนวะ
นี่ครับวันนี้ให้เห็นทุกๆเชือกเลยครับทั้ง9เชือกเลยครับ วันนี้จะ
ตัวเรา
ได้เห็นหนุ่มๆสาวคุยกันครับพลายซิโก้กับใบเฟิร์นครับส่วนมาก
แน่นอน ว่างอยู่แล้ว
ไม่ค่อยเห็นครับใบเฟิร์นครับจะเห็นแต่อยู่ข้างล่างครับ
เออเนี่ยไปมันประกันดูมากิโล
วันนี้ได้มาเห็นน้องใบเฟิร์นครับ
เนี่ย เนี่ยมันเนี่ยประกอบละเนี่ยมาไปยิง เอาไป
นี่ใบเฟิร์นมาอยู่กับซิโก้ครับผม
กายหนึ่ง
ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ น้องๆช้างด้วยนะครับให้เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องๆช้างทั้ง9เชือกด้วยนะครับเป็นสะพานบุญให้ครับ นี่มาดู น้องช้างทั้ง9เชือกกินหญ้าครับวันนี้เพราะว่าอากาศร้อนครับพ่อควาน เขาเกี่ยวหญ้ามาเร็วหน่อยครับวันนี้ นี่ ซิโก้ไม่สนใจเลยครับกินหญ้า อย่างเดียวเลยครับไม่สนใจสาวๆเลยครับ กินอย่างเดียวเลยครับไม่สนใจเลย สำหรับคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับสวัสดีครับ